สวัสดีครับ แฟนๆโมทอยากคุย วันนี้แฟนๆลิเวอร์พูลทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกก็มีความสุขครับผม ที่เราได้แชมป์ FA cup ได้อีกหนึ่งสมัยครับผมหลังจากห่างหายไปสิบกว่าปีครับผมกลับมาเข้าชิงอีกครั้งหนึ่งก็ได้แชมป์ก็เป็นถ้วยที่เจอร์เกนคล็อป ยังไม่ได้นะครับหรือว่านักเตะลิเวอร์พูลเกือบทั้งทีมครับที่ยังไม่เคยได้แชมป์ FA cup ก็สมใจครับผม ก็มีแค่เจบิเนอร์กับอ็อกเล็กชาเบลนครับที่เคยได้มาก่อนหน้านี้ แต่นักเตะคนอื่นก็ไม่เคยได้ ก็เลยครั้งนี้แบบทุ่มเท เล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาที ไม่มีแรงจะวิ่งครับผม เราเจอเชลซีมาสี่นัดเราไม่เคยชนะเลยครับผมจริงๆเชลซีเป็นทีมที่เก่งมากครับยังไงก็ฝากความแสดงเสียใจกับ เชลซีด้วยนะครับพวกคุณเป็นทีมที่ เก่งมากนะครับเป็นทีมที่เก่งที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถเอาชนะได้ครับผม ชนะได้ด้วยการดวลจุดโทษเท่านั้นนะครับการดวลจุดโทษคือเรียกว่าเป็นการ จริงๆมันเป็นแบบเรื่องของสุขภาพจิตนะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นของทีมนะครับ การยิงจุดโทษ ก็คือลิเวอร์พูลอาจจะดวงดีกว่าครับผมหรือว่า มีสมาธิมากกว่าแค่นั้นเองนะครับก็คือ แฟนๆเชลซีไม่ต้องเสียใจครับผมปีหน้าเอาใหม่ปีหน้าใหม่เป็นทีมที่ดีมากๆครับผม แต่ปีนี้พวกผมขอไปก่อนนะครับ ยิ้มมีความสุข ไงก็แฟนๆลิเวอร์พูลที่อยู่ ทั่วโลกนะครับแบบเพื่อนผมนะครับที่อยู่อเมริกาอย่างเงี้ยครับก็ส่งสติกเกอร์ส่งแบบ ความยินดีมาให้ครับว่าลิเวอร์พูลของเราได้แชมป์นะครับก็ ขอบคุณเพื่อนมากด้วยครับผมแสดงความยินดีกับแฟนลิเวอร์พูล รักเพื่อนเสมอครับผมรักเพื่อน นะครับ เชื่อไหมครับว่าตอนที่ มาเน่ยิงลูกที่ห้าไม่เข้าครับ นึกไปตอนเป็นที่ กลุ่มพวกผมที่อยู่ เรียนรามคำแหงด้วยกันนะครับเจอกันก็โหตอนนั้นไปดูไปนั่งที่เขาเล่นวินนิ่งแล้วก็เปิด ให้กันแทงครับแทงให้ให้กันเดาอะครับ โอ้ยโมเมนตัมมันเหมือนกลับมาฝั่งเชลซีเลยนะ มันเหมือนกับว่าโอ้โหพอมาเนี่ยคือแบบ ในเกมเรายิงไม่ยิงชนเสาสองครั้ง พอมายิงจุดโทษ เชลซียิงไม่เข้าก่อน ถ้าเรายิงเข้าเราจะชนะแล้วมาเน่มายิงไม่เข้าตอนนั้น มันเหมือนเราเรา เรานั่งดูหรือ โมเมนตัมมันเหมือนจะแบบ กลับไปฝั่งเชลซีแล้ว แต่ผมก็คิดว่าเฮ้ยโอตาเมนดี้มันยังเซฟได้แล้วทำไมอลิสันเบเกอร์ของเราจะเซฟไม่ได้ครับผม สุดท้ายครับผมอลิสันเบเกอร์ก็ มาเซฟได้เห็นไหมครับหวยมาออกที่เมสันเมาท์นักเตะอังกฤษ นักเตะอังกฤษไปยิงจุดโทษผมว่า โอกาสพลาดนี่ห้าสิบห้าสิบเลยนะ กูจะฝันร้ายครับเมสันเมาท์รู้สึกว่าที่เบมบลีย์จะมีประวัติกับเขาอยู่แล้วนะครับเมสันเมาท์ ไงก็ ฝากแสดงความยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลทั่วโลกด้วยนะครับ แล้วก็เหลืออีกถ้วยหนึ่งครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เรามานอนดึกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ยี่สิบแปดครับผม พรีเมียร์ลีกก็ ก็หวังอยู่ครับหวังนิดๆจริงๆมันก็แทบจะหมดหวังแล้วล่ะพรีเมียร์ลีก แต่ทีมเรามีความ เชื่อครับ เปลี่ยนจากความสงสัยให้เป็นความเชื่อครับผม ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโมทอยากคุยด้วยครับสวัสดีครับ